สวัสดีจ้าพี่น้อง พาพี่น้อง <coughs> มาส้มขมิ้นขาวเนาะจ้ะพี่น้อง ดอกมันย่างงามพี่น้อง พี่น้องเคยเห็นขมิ้นขาวบ่ ขมิ้นมันเป็นสีขาว หัวสีขาวๆพี่น้อง ดอกกำลังออกอย่างสวยงาม เอาไปแก้วปนแก้วลาบกระเสียบพี่น้อง ขมิ้นขาว กำลังขยายออกมา ขยายออกมาเนาะค่ะพี่น้อง มื่อนี้ป้าควรพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาเบิ่งขมิ้นเนาะค่ะพี่น้อง ขมิ้นขาว ดอกกำลังออกสวยงาม หัวเป็นสีขาว เป็นหญ้า มันได้พี่น้องขมิ้น ตัวนี้ก็กำลังออกดอกงาม ดอกขมิ้นขาวพาเพื่อนๆพี่ๆน้องมาเบิ่งดอกขมิ้นขาวพี่น้อง สมุนไพรใกล้บ้าน ดอกกำลังออก อย่างสวยงามพี่น้อง ป่าขมิ้นขาว บางบ้านก็สิบ่มีเด้ค่ะพี่น้อง ขมิ้นขาวนี่ พามาชมป่าขมิ้นขาวยามเช้า ถือฝนปล่อยๆพี่น้อง ฝนตกปล่อยๆ พามาชมป่าขมิ้นขาวจ้ะพี่น้อง โอ้ ดอกสวยงามแฮงพี่น้อง ขมิ้น ดอกเอาไปลวก แก้วปนแก้วหยังก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง ก็สิคล้ายๆกับดอกกระเจียว ก็มีความหอม แซ่บจ้ะพี่น้อง ปลูกไว้ อันนี้จะเป็นขมิ้นขาวนะคะพี่น้อง ผลอีกฝั่งหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง โอ้ดอกกำลังออก ป่าขมิ้นขาว ไปใส่เบิ่งหัวมันเนาะค่ะพี่น้อง หัวขมิ้นขาว โอ้ย ดอกงามครับพี่น้องเอ้ย เบิ่ง พาพี่น้องมาชมขมิ้นขาวจ้ะพี่น้อง ตื่นยามเช้าๆเสียงแหบเสียงแหงพี่น้อง ตื่นยามเช้ามาพามาชมขมิ้นขาว งามบ่จ้ะพี่น้อง แดดยังไม่ทันออก โอ้ยสวยงาม งามบ่พี่น้อง นี่หัวเขา หัวขมิ้นขาวเห็นบ่พี่น้อง นี่ จะเป็นสีขาว จะไม่เป็นสีเหลืองนะคะนี่ นี่อ่อนอ่อน ขุดไปจิ้มกับลาบกับป่น แซ่บค่ะพี่น้องเอ้ย มึงหัวเขานี่ ขึ้นโพพีเวพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นหัวเก่าเขา นี่ เงาเก่า กำลังแตกขึ้นมานี่ ขยับขยายออกไปเรื่อยเนาะค่ะพี่น้อง กำลังงามเลย พาเพื่อนๆมาชมขมิ้นขาวจ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้ป้าควรก็สิขอจบไปเพียงแค่นี้เนาะค่ะพี่น้อง พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาเบิ่งขมิ้นขาวจ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆ คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เนาะจ้ะเนาะ บ่มีหยังถ่ายเปิดเปิดพี่ๆน้องๆได้รับชมสิไปหาหมอวันที่สิบเจ็ดพี่น้องก็เลย มาถ่ายขมิ้นลงคลิปไว้เพื่อได้ทักทายกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะค่ะเนาะขอบคุณและสวัสดีค่ะ คลิปนี้เนาะค่ะเนาะ